สวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีค่ะเพื่อน
วันนี้พี่แทนมาทำอะไรครับเนี่ย รีวิวอะไรครับ เยลลี่หม้อไฟ
เยลลี่หม้อไฟ
ใช่ นี่มีซื้อเยลลี่หม้อไฟมาให้พี่แทนครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆดูสิมันเป็นอย่างนี้แล้วทำไงต่อ เปิดยังไง เปิดได้เหรอ อุ้ยเก่งจังเลยนี่ให้เพื่อนๆดูด้วยมันเป็นยังไงระวังค่ะอีกข้างนึงแตกใช่อย่างนี้โอ้โหมีรูปอะไรบ้างอะไหนมีอะไรบ้าง อันนี้มีหมูสามชั้นเป็นอย่างนี้เหรออ่ะน้องแทนพูด
มีไข่ มีแครอท มีผัก มีเห็ด
อันไหนเอาใหม่สิมีอะไรบ้างนะ
มีไข่ มีแครอท
อันนี้อะไร
นี่อะไรอ่ะ
เบคอน
นี่เบคอน
ผักกาดขาว
ผักกาด ขาว
ดังๆหน่อยอันนี้อะไรครับ
เห็ด
เห็ดโอ้มีไข่เบคอนมีแครอทผักกาดขาวแล้วก็เห็ดไหนข้างล่างมันมีข้างล่างด้วยนะ มันมีหลายชั้นนี่ข้างล่างมันมีนี่เส้นราเมง มีเส้นด้วยเส้นมันเป็นมัสเมโล่ เจ๋งไปเลย ไหนพี่แทนลองชิมไข่อุ้ยพี่แทนชิมไข่ไปแล้วว่ะไข่ดาวว่ะ ชึบ นี่ข้างล่างมันมีน้ำราดมาให้ด้วยมีซ่อมมี3ชั้นเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาวางบนนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็แต่งหน้ามันนี่ แต่งหน้านี่ใส่ลงไปในหม้อเอาเส้นใส่ลงไปในหม้อ ชุบชุบชุบแล้วก็เอาอันนี้แต่งหน้าลงไปนี่เอาหมูเบคอนใส่ลงไปชุบ เอาเห็ดใส่ลงไปเลยนี่เห็ดน่ารักมากเลยอ่ะเห็ดนี่แครอทแครอทจิ๋วใส่ลงไป เอาไข่ใส่ลงไปด้วย นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารัก ดึงขึ้นมาอ่ะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราราดน้ำซอสของเราเป็นซอสสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เป็นซุปราเมงสตรอเบอรี่อุ้ยบีบลงไปเลย
ใช่
ไม่ใช่บีบลงไปนี่บีบลงไปอย่างนี้ ชุบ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 โอ้โห สุดยอดเลย
น่ามันจะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด แม่ลองชิม แม่ลองชิมสิจิ้มจิ้มจิ้มแครอทชิมแครอทสิแครอทจะเผ็ดไหมนะเป็นซุปหม่าล่า <laughs> ใช่ปะ
ใช่
ใช่ จิ้มเลยนะ งาม เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยหน่อยมีชิมหน่อยอ๋อมีชิมหน่อยมีจะชิมอันนี้เบคอน เบคอนนี่เบคอนมาเลย อืม อร่อย อร่อยจริงๆ ลองชิมมัสเมลโล่ที่เป็นเส้นอูด้งดิ กินอะไรอ่ะ โอ้กินเส้นเหรอ <laughs> สีฟ้าเลยอ่ะ ไหน เส้นจะเผ็ดไหมลองชิมสิ อือหือ อือหือ เป็นไง <laughs> เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> แต่เป็นเส้นมันเป็นชิ้นชิมสิ อ๋อ อืม อร่อย เดี๋ยวชิมไข่ดาว ชิมไข่สิ เตงกินไข่ไป2 อันแล้วมันไม่ได้กินเลย จิ้มเข้าไป ให้เพื่อนๆดูด้วย อือหือไปกินเลย งั้ม <laughs> อือหือ สุดยอดไหม
เยอะ
ชอบไหมครับ
ชอบ
นี่น้องเป็นเด็กต้องกินผักด้วย กินผักจะได้แข็งแรง คนละผักกันหรือเปล่า <laughs> นี่แทนต้องกินผักด้วย กินผักจะได้แข็งแรง เป็นฮัก ใช่ไหม งำเลย โอ้โห จิ้มซอสด้วย เนี่ย ซอสสตรอเบอรี่ตรงเนี้ย จิ้มซอส ใช่ อือหือ yummy yummy ปะ
ยัมมี่
อือหือ สุดยอดเลยเนี่ย เส้นกินเส้นด้วยนะ เจ๋งไหม <laughs> ชอบใหญ่ อ่ะ จิ้มจิ้มแบบนี้จับไว้ให้ ใจเย็นนะ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
กินเลย กินเลย โอเค โอเคครับ คลิปนี้พี่แทนยังไงครับ ขอตัวอะไรครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แล้วยังไงครับ ฝากอะไรครับ
ขอกดไลค์
กดอะไรอีกครับ
กดติดตาม
ให้ใครครับ
ให้ด้วยนะครับ
ครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่แทนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้พี่แทนด้วยครับ บ๊ายบาย มีชิมหน่อย อืมเผ็ด